สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ วันนี้พี่มินก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการแผ่บุญนะคะ ในโลกออนไลน์เนาะ เราทำค้าขายออนไลน์ หรือว่า ซื้อเลขรางวัลอะไรออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะนำพาความโชคดีตามกำลังบุญของเรานะคะ พี่มิ้นก็ไม่ได้มีกำลังบุญใหญ่หรอกในเรื่องของทานบารมีในอดีต แต่ว่าชาติเนี้ยทำทานเยอะ <coughs> ชาติเนี้ยทำทานเยอะนะคะ แล้วมันก็จะเหมือนกับค่อยๆขยับมาเรื่อยๆ จากที่เราเคยต่ำสุดนะคะ มันก็จะค่อยๆขยับมาทีละนิดทีละนิดอะไรต่างๆนานาแบบนี้ความคล่องตัวนะคะ อย่าไปเปรียบเทียบนะคะ สมมุติว่าเราดีขึ้นเท่านี้นะคะ แทนที่เราจะดีใจอะตอนแรกอาจจะดีใจ ไปๆมาๆไปเจอคนอื่น โอ้โห ชีวิตของเขาไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเลยจิตตกอย่างเงี้ยนะคะ จิตตกไม่เอานะคะ อะไรที่จิตตกไม่เอา ยังไม่พร้อมที่จะดูอะไรที่ทำให้จิตตกไม่เอานะคะ ปฏิเสธการดูสิ่งเหล่านั้นที่จะกระตุ้นจิตใจให้เรามันมีพลังงานลบปัดไปก่อน ปัดตกไปก่อน นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะดูใครอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่สนใจ เพราะว่าเรามั่นคงในเส้นทางของการสร้างบุญของตัวเอง คือเขาก็เรื่องของเขานะคะ เราก็เรื่องของเรา นะคะ เวลาที่เราอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย พี่มิ้นเอ่อ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีสิ่งที่จะต้อง <coughs> เนี่ย อย่างพี่มิ้นทำคลิปแบบเนี้ยนะคะ ทำคลิปนะคะ หรือใครที่ไลฟ์สด หรือใครที่ขายของออนไลน์อะไรแบบเนี้ยนะคะจะทำยังไงให้มันมีพลังงานที่จะสามารถดึงดูดโชคลาภมาละมาได้นะคะ กฎจริงๆเนี่ย กฎของการได้รับคือการให้ก่อนนะคะ กฎของการ ได้รับคือการให้ก่อน เราจะต้องแผ่ออกไปก่อนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องตั้งใจเนี่ย ไม่ใช่ตั้งใจจะไปเอาเงินเขานะ ไม่ใช่ตั้งใจเอาเงินเขา หรือไม่ใช่ตั้งใจจะไปเอาคำชมจากเขา มีแต่จะเอาแต่จะเอาเนี่ย ตรงเนี้ยมันทำให้จิตเรานะคะ ไม่ค่อย เอ่อ เขาเรียกว่ามันมีกำลังเหมือนกันนะ แต่เป็นกำลังของตัณหา เป็นกำลังของฝ่ายลบนะคะ เราจะต้องทำยังไงให้เรามีพลังบวก มีพลังบวกก็คือ แผ่ออกไปก่อนนะคะ แผ่เมตตาออกไปก่อนนะคะ อย่างพี่มิ้นเงี้ย พี่มิ้นไม่สนใจหรอกนะคะ หรือว่าพี่มิ้นจะยอดไลค์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวบางคนนะพี่สาวพี่มิ้นบอกโหยหัวยุ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย บุคลิกไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวอะไร แต่ว่าพี่มิ้น พี่มิ้นอะไรอะ พี่มิ้นแบบว่ายังไง เราจะใช้คำว่าลวกๆมันก็ไม่ใช่ แต่เราคิดว่า ตามแล้วแต่เหตุปัจจัยอะไรเงี้ยนะคะ เขา เขาจะมาฟังเราแล้วเขาจะตำหนิติติงในหน้าตาอะไรของเราในบุคลิกของเราอะไรเงี้ย เราก็พร้อมน้อมรับนะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ เพิ่งตื่นเพิ่งปฏิบัตินะคะ ยังไม่ได้แบบเซ็ตหน้าเซ็ตผมอะไรต่างๆนานา แต่เรามีเวลาแล้วก็เราจะทำได้ดีในเวลานี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเวลานี้เพราะว่านอกนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเออทุกคนเริ่มตื่นกันละ ทุกคนในบ้านกิจกรรมในบ้านอะไรต่างๆนานาจะมาให้นั่งแบบนี้สงบสงบแล้วก็เรียบเรียงธรรมะถ่ายทอดออกไปเนี่ย พี่มิ้นไม่มีเวลาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยรับได้ก็รับนะคะ ใครแบบว่าฟังธรรมะพี่มิ้นไม่ได้เลย เพราะพี่มิ้นหัวยุ่งอย่างเงี้ยต้องขออภัย นะคะมันขัดอกขัดใจทุกคนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยพี่มิ้นก็ขออภัย นะคะแต่ว่าสิ่งที่พี่มิ้นจะทำก็คือ เรานะคะเราประเมินประมวลดูนะคะแล้วเรามีความตั้งใจดีว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะขอให้ทุกท่านได้รับฟังไปแล้วขอให้ฟังแล้วพอที่จะเข้าใจบ้างแล้วก็เกิดความสุขเกิดการนำไปใช้เหมือนกับไปสะกิดใจทุกๆคนอย่างเงี้ยนะคะแล้วทุกคนได้เออแบบได้ข้อคิดอะไรบางอย่างแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติไปประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้พี่มิ้นจะแผ่วไปก่อนนะแผ่วไปก่อนให้ทุกคนมีความสุข นะคะอ่าถ้าเกิดจะขายของออนไลน์นะคะขายของออนไลน์ของพี่มิ้นก็กึ่งๆนะคะแต่พี่มิ้นไม่ขอเรียกว่าของพี่มิ้นขายของเพราะว่าพี่มิ้นจะไม่ใช้คำว่าขายกับของของท่านนะคะเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะโอเคเราได้มีรายได้มาจากการให้บูชาด้วยนะคะทรัพย์ส่วนหนึ่งเป็นของท่านทรัพย์ส่วนหนึ่งท่านเมตตาให้เราเพราะเราทำงานรับใช้ท่านอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าของพี่มิ้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นกฎใจกฎของใจที่ที่เสด็จพ่อองค์เพชรมาสอนพี่มิ้นอยู่แล้วนะคะท่านบอกว่าไม่ใช่ให้พี่มิ้นทำทำอาชีพว่าขายวัตถุมงคลนะไม่ใช่ให้ทำอย่างนั้น นะคะแต่ว่า ให้นะคะแบ่งปันธรรมะดีๆของท่านแผ่พลังงานดีๆของท่านออกไปพลังงานในอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของท่านเนี่ยจริงๆก็คือพลังงานธรรมพลังงานที่ท่านมีธรรมแล้วท่านใช้พลังงานใช้จิตที่มีธรรมะของท่านแล้วเนี่ยมาอธิษฐานจิตนะคะให้เกิดพลังงานขึ้นมานะคะแล้วก็มาสถิตอยู่กับอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วเหล่าเทวดาอย่างเงี้ยเทวดาต่างๆที่เรียนธรรมะกับท่านก็นำพลังงานแบบโอ้โหเกิดศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรอย่างเงี้ยก็นำพลังงานมาร่วมไว้ให้อีกนะคะพลังงานสูงมากนะคะพลังงานสูงมากๆนะคะหลายๆคนนะคะถ้ามีเหตุปัจจัยกันมาถ้ามีเหตุร่วมกันมาก็จะสัมผัสได้รู้สึกมีความสุขรู้เกิดรู้สึกเกิดมีปรากฏการณ์อะไรต่างๆในชีวิตของเขาอะมากมายนะคะมากมายแต่มันเป็นปัจจตังนะคะนำมาแบ่งปันแล้วพี่มิ้นกลัวว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวบูชาไปแล้วไม่ได้อย่างเขาอย่างเงี้ยก็จะเกิดความเสียใจดังนั้นก็ก็เล่าสู่กันฟังพอประมาณก็แล้วกันนะคะแต่จะเน้นว่ามันเป็นปัจจตังและเน้นว่ามันเป็นเรื่องราวเฉพาะบุคคลตามเหตุปัจจัยจะเน้นคำนี้มากเลยว่าเน้นตามเหตุปัจจัยดังนั้นเนี่ยนะคะ พี่มิ้นถ่ายทอดธรรมะของท่านไปใครที่ศรัทธาในธรรมะของท่านนะคะก็ไม่ยากที่จะสัมผัสนะคะและรู้สึกมีความสุขในการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของท่านนะคะจะรู้สึกมีความสุขอย่างแรกคือเลยคือมีความสุขนะคะแล้วก็เออยิ่งรู้ว่าเออท่านนะคะได้จะได้ได้ทรัพย์ไปทำบุญนะคะท่านมาเลี้ยงพี่มิ้นพี่มิ้นก็ไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอะไรนะคะถ้าเกิดใครดูกันมาเป็นสิบปีเนี่ยจะเห็นเลยว่าพี่มิ้นก็ไม่ค่อยได้จะไปเที่ยวแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะแล้วก็ใครติดตามเฟซของคุณเคสเพราะว่าพี่มิ้นไม่ค่อยเล่นเฟซเจ็บตาอย่างเงี้ยก็จะเห็นแล้วเราอยู่กับบ้านนะคะพี่มิ้นเองก็ไม่ชอบไปไหนคือถ้าเกิดออกไปไหนก็ทั้งเจอคือร่างกายของเราก็ค่อนข้างเซนซิทีฟกับอากาศอย่างเงี้ยนะคะออกไปก็กลับบ้านมาก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยสบายแต่ถ้าเกิดเอออยู่ที่บ้านมันได้ทุกอย่างเป็นเวลา fix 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 มาอย่างเงี้ยเออตอนบ่ายหนึ่งถึงบ่ายสามครึ่งได้นอนกลางวันเอาไม่ได้นอนกลางวันปวดหัวไมเกรนอีกอย่างเงี้ยอ่ะขี้เกียจเล่าให้คนอื่นฟังมากแต่ว่ามันเราสบายใจในการอยู่ที่บ้านอ่ะนะคะ เราก็ไม่ได้ติดเที่ยวไม่ได้อยากออกไปไหนคนเยอะห้องน้ำสาธารณะมาก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกติดเชื้อง่ายโอ้ย น่าขี้บ่นมากเลยร่างกายนะคะอย่างเงี้ยนะคะขี้เกียจนะคะขี้เกียจอะไรกับมันมากเนี่ยดังนั้นนะคะและพี่มิ้นเองและพี่มิ้นเองก็นะคะใช้ทรัพย์นะคะอย่างนะคะด้วยใช้ทรัพย์ด้วยคุณธรรมนะคะไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรที่ไหนแล้วเราก็มีปัจจัยในการเออมีปัจจัยในส่วนของเราร่วมบุญไปกับท่านอีกนะคะร่วมบุญแล้วก็มีกำลังในการอุปถัมภ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะเพราะแต่ก่อนไม่มีอย่างเนี้ยนะคะเนี่ย คนเขาก็บูชากันนะคะ เมื่อพี่มิ้นทำเจตนาทำให้มันเจตนาที่ดีเจตนาของเราคือการให้การได้กลับมันมาแน่นอนนะคะการได้กลับมาแน่นอนอ่ะอย่างพี่มิ้นซื้อรางวัลไม่ถูกสมมติซื้อรางวัลไม่ถูกทานบารมีของเรามันมันอาจจะมีแต่เรามีกรรมตัดรอนบางอย่างทำให้เอ้ยเลขที่เลขที่นิมิตอย่างเงี้ยมันเฉียดไปหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่าแป๊บเดียวนะคะก็จะมีคนพี่คะหนูติดตามพี่มานานแล้วค่ะนะคะอยากบูชาชิ้นนั้นชิ้นนี้เนี่ยพี่มิ้นเจอบ่อยมากหนูติดตามพี่มานานแล้วค่ะนะคะอยากจะร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยจะมาด้วยประมาณอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะอยู่ดีโผล่มาจากไหนไม่รู้เหมือนตอนที่พี่มิ้นสร้างท้าวสมุทรเนี่ยนะคะ คืองบประมาณห้าล้านบาทพี่มิ้นไม่มีตังค์เลยสักบาทหนึ่งนะคะแต่หนูติดตามพี่มานานแล้วค่ะหนูอธิษฐานท่านไปฝัน ท่านเข้าฝัน ได้โชคลาภมาอะไรแบบเนี้ยจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยดังนั้นน่ะนะคะเราให้สิ่งดีๆไปก่อนเราให้พลังบวกไปก่อนปรารถนาให้เขามีความสุขสินค้าเราดีเฮ้ยสินค้าเราดีจริงๆนะไม่ใช่เอาอย่างอื่นเอ้ยไม่ใช่ไปเอาอะไรก็ไม่รู้ไปหลอกลวงเขาเพื่อเราได้เงินมาเราตั้งใจปรารถนาดีให้เขาได้สิ่งที่ดีไปก่อนนะคะแล้วพลังงานการให้ตรงเนี้ยมันจะย้อนกลับมานะคะเป็นความที่เขารู้สึกปลอดภัยเขารู้สึกว่าเราจริงใจนะเขารู้สึกว่า เออยังไงอะเราเขารู้สึกว่าอยากอุดหนุนเราอะนะคะเขาอยากอยากจะสนับสนุนเราอะไรแบบเนี้ยเองนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะให้ทำให้ดีให้จริงใจให้ปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขแผ่ออกไปก่อนนะคะเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับเลยแล้วก็แผ่ทานบารมีด้วยเอาบุญมาฝากคนอื่นบ่อยๆนะคะเอาบุญมาฝากคนอื่นบ่อยๆเออบุญที่ทำนะอะไรอย่างเงี้ยนะร่วมยินดีด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นการแผ่บุญออกไปถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขจังเลยในการทำบุญอย่างเงี้ยนะคะเขาได้รับความสุขไปด้วยเขาก็ได้เขาก็ได้มีส่วนแห่งบุญในการอนุโมทนาในบุญของเราไปด้วยอย่างเนี้ยนะคะทำบ่อยๆเชื่อมโยงกันบ่อยๆนะคะเชื่อมโยงกันบ่อยๆนะคะแล้วทุกๆอย่างนะคะ มันจะออกมาในรูปแบบที่ดีเขาก็ได้สิ่งที่ดีนะคะเราก็ได้ค่าตอบแทนนะคะแบ่งปันกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะบูชากันได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะขอเชิญชวนร่วมบุญดีๆนี้นะคะบูชาไปแล้วนะคะนั่นแหละเราจะได้บูชารัตนมณีของเหล่าเทวดาอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นอานิสงส์ทำให้เรามีรัศมีงดงามนะคะมีรูปกายทิพย์ที่สวยงามสว่างไสวด้วยนะคะบนเทวโลกถ้าเกิดเรายังไม่เข้าถึงพระพระพระนิพพานนะคะสวัสดีค่ะ